แกเรตเบลครับหลังคาดำมาดิ เรียบร้อย นี่ผมจะเอาขวาโล่งไว้ใส่แกเรตเบลนะ ตัวนี้แล้วกันแบ็กซ้ายจำไว้นะแบ็กซ้ายตัวนี้ไปอยู่ปีกแล้วเดี๋ยวผมจะลบออก delete ไป โอเค ไปลุย900ทองครับเบล11ครั้ง1 2 3ครับเบลมันหมายเลข11ใช่ปะ4 5 6 7 8 9 10และครั้งสุดท้ายครับ900ทอง11วิ ไปและนี่คือแกเรตเบลครับหลังคาดำมาดิเรียบร้อย สู้ และเสื้อสีขาวเบอร์11ครับผม แกเรตเบล ของจริงเอาไปใช้กันได้นั้นๆ โอ้โหจัดให้ครับ สวยๆ แกเรตเบลจ่ายมาเปเล่โอ้โหช้าครับเปเล่ ไปวิล่า ไปแล้วจ้า G.Bale จัดก่อนแล้วกัน 1-0 go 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 แกเรตเบลแต่มันทันแล้วปั่นโค้งๆสวบเข้าให้ กาก้ามา เบลโอเคแฮตทริก เรียบร้อย
คอยเปิดแพ็คไม่เกลือต้องแมงปอช็อปลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์